จะมองอะไรก็สดใส ทางโน้นทางนี้น่าสนใจ จะทำอะไรเราก็ทำอย่างมั่นใจเพราะเราเป็นเราก็สนุกดี
แป้งเบบี้ไมล์ Double Milk Protein Plus ให้ผิวหอมพร้อมผิวนุ่ม น้ำยาบ้วนปากและยาสีฟันซิสเทมา Japanese Cherry Blossom
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
และวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้ถึงศิลปะการพับกระดาษ
ถูกต้องแล้วค่ะ แต่เอ๊ะข้างหลังนี่นะเขาแอบพับอะไรกันไม่รู้อะไปดูกันดีกว่า
ไปดูกันดีกว่าลูกนี่จ้าแมงมุม
ทำอะไรอยู่
นี่พี่ฮารุพี่ออมมุมนะกำลังพับหมวกอยู่
โอ้ยพับเก่งจังเลยนี่พอมาเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ นี่เพิ่งมึงจะสอนวิธีการพับนะ นี่เราต้องพับครึ่งนึงอย่างนี้ หลังจากนั้นได้หมวกแล้ว
คิดเอง
ถ้าเป็นอันใหญ่ก็จะเป็นอันนี้
โอ้โห
นี่เราพี่ฮารุรู้เปล่าว่าประโยชน์สูงสุดของมันนะคะ ก็คือกันแดดกันฝน
โอ้ยอะไรแล้วมันไม่เปียก
อ๋อง่ายๆเลย เราก็แค่เอาถุงพลาสติกนะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะกันฝนได้
โอ้ยแมงมุมคิดเองปะเนี่ย
พี่ออมว่าอย่างนี้ก็จะง่ายกว่านะจ๊ะแมงมุมก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งพับกระดาษ
กันฝนกันฝนกันย้ายไปคนต่อไป
โอเค
มองแสดงต้องมีอะไรแน่นอน
ใช่นัตตี้ทำอะไรจ๊ะ
จะบอกว่าผลงานของนัตตี้ชิ้นนี้เนี่ยนะ มีประโยชน์มาก ๆ เลย
โอ้โหดูมีสาระมาก
ใส่ทุกอย่างต้มหูโบกิฟได้ทุกอย่างเลย everything
ก๋วยเตี๋ยวอะ
ก๋วยเตี๋ยวใส่ได้ใส่ได้
โอ้ยกระดาษด้วยนะ
ใช่กระทงเนี่ยใช้ต้มน้ำได้
ต้มน้ำ
มาถ้างั้นเดี๋ยวนัทลองทำให้ดู เราก็ต้องจุดตะเกียงแอลกอฮอล์ก่อนนี่เราก็นำใส่อย่างนี้เลย คอยดูนะว่ามันจะไม่ไหม้
อ๋อ
เราจะเอาตะเกียงแอลกอฮอล์ใส่ไปเลยนะ ดูว่ามันไหม้หรือเปล่าดู
ไหม้
ปะไหม้ปะ
ทำไมไม่ไหม้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ก็เพราะว่านี่นะ ความร้อนจากไฟเนี่ยนะ มันโดนน้ำมาดูดไปแล้วอ๋อเพราะฉะนั้นพอไฟขึ้นมาน้ำดูดความร้อนปุ๊บ มันก็จะไม่ไหม้กระดาษไงจ๊ะ
โอ้
ยนัตตี้ถูกไหม
ถูกแต่รู้ปะเนี่ย จริงๆรู้ปะเนี่ย
รู้เมื่อกี้พร้อมกัน
แล้วบอกใช้ไม่ได้เลย
เปลี่ยน
อันนี้พับอะไรอยู่
อันนี้กำลังพับนกอยู่
พับนกเหรอคุณรู้หรือเปล่าว่าถ้าจะพับนกให้เร็วๆเนี่ยต้องร้องเพลงไปด้วยนะ
จริงเหรอ
ก็เพลงนี้ไง นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมองตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวเมียตีปีกพับพับพับ
พอ
น้องอะบ่นว่าพับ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 เนี่ยมันพับไม่ทัน
โอเค เนี่ยเสร็จแล้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ต้องเป่าตูดตัวนกจะได้พองแบบนี้ใช่ไหมเขารู้
ต้องเป่าตูดมันงี้
ทำไมไม่เป่าเป็นอะไรอ่ะ
นี่ อันนี้ไม่มั่นใจ พี่ออมเป่าให้หน่อยสิ
วันนี้ไม่ได้เรื่องเลย
ทำไมพี่ออมถึงมั่นใจขนาดเนี้ยแอนนี่ไม่เห็นมั่นใจเหมือนพี่ออมบ้างเลยอ่ะ
อ้าวไอ้นี่ก็พี่ออมเนี่ยใช้นี่ไง ช่วยสร้างความมั่นใจแล้วก็ลมหายใจสดชื่น
โห แล้วมันจะไม่เผ็ดเหรอพี่ออม
โอ้ยไม่เลยเนี่ยเหมาะสำหรับคนเริ่มใช้เพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่เผ็ดแล้วก็ไม่แสบชั่ว
แค่ว่าแต่เห็นเอ๊เนี่ยหนึ่งใส่มีอะไรจะ present
เห็นน้องพับนกพับนกเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆอ่ะ ไม่พับกันแล้ว
แล้วพับอะไร
เขาต้องพับอะไรที่มันแบบสูง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะก็บอกสิ
พับดาว
ดาวประดับฟ้า จะปีนขึ้นไปหา
เขาก็ได้เขาก็ได้เขาก็ได้ อย่าลืมเรื่องดาวที่
ไม่ใช่เรื่องราว
เอาเหรอ
พี่มีนนะ special กว่านี้อีก
อะไร
ดาวอะไร
อ่ะหนูดาเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ไม่เห็นจะเด่นเลย
เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะ ยังไม่ชอบเรื่องสูงๆแบบนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยมีสาวตัวเล็กคนหนึ่งเขารีอัดมาเล่นของสูงกัน นั่นก็คือป่านนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาร้องเพลงเล่นของสูงให้เราฟังกัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยไปฟังกันเลย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง ก็ขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงต้องลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักแค่เธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
ช่วงสตรอเบอรี่คลับสนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากและยาสีฟันซิสเทมาเจแปนิสเชอรี่บลอสซัม
โอ้ย พี่เอกไปทำอะไรมาเนี่ย ราศีนางเอกจับไปหมดเลยนะ
ก็ไม่หรอกเฟิร์นพี่เอกเนี่ยนะไปถ่ายโฆษณา lip care ของ Maybelline New York มา
นอนแล้วเดี๋ยวนี้มีอะไรไม่ยอมอัปเดตเลยอ่ะ
ก็นี่ไงเขากำลังจะเล่าให้ฟังอยู่นี่ไงโฆษณานี้เนี่ยนะเฟิร์น
มา
on air ในประเทศอาเซียน 7 ประเทศ
โอ้ยเยอะมากๆเลยอ่ะ
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ก็มีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมาให้ชมกันด้วยค่ะ
หุยสนุกจริงๆด้วยเนอะพี่เอกว่าแต่ว่างั้นเฟิร์นขอลายเซ็นเลยละกัน
บ้าเฟิร์นเราอ่ะก็คนกันเองนะเฟิร์น
พูดแบบเนี้ยแปลว่าจะไม่ยอมให้ลายเซ็นกับเฟิร์นใช่ไหมพี่เอก
กี่แผ่นล่ะ
ทั้งเล่มเล
โอ้
ย
ได้พี่เองเนี่ยก็จะมอบ Maybelline Lip Care ให้น้องเฟิร์นนี่
อุ้ยขอบคุณมากเลยพี่เอก
พรีเซนเตอร์เขาสวย
จ้า